ตอนนี้นะคะปายก็ถึงที่เกาะกระดานแล้วนะคะ ปลาอยู่ไหนกัน ปลาเยอะมากทุกคน คลื่นแรงมากทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ ep สี่ ครั้งนี้นะคะปายจะพาทุกคนไปตะลุยทะเลตรังกันนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือปากเมงนะคะ ทุกคนรอขึ้นเรือนะคะ ก็ในโปรแกรมวันนี้นะคะปายก็จะพาทุกคนไปที่เกาะกระดานเกาะมุกนะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้พิเศษสุดๆนะคะ เราก็จะได้พักที่เกาะมุกด้วย ซึ่งเป็นโรงแรมที่สวยและหรูที่สุดในเกาะมุกกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ถ้ำมรกตนะคะ คือ น้ำแรงมาก เข้าหู อุ้ยเสียงอ่ะ เงือกเข้าหู เงือกเข้าหู ออกมาจากถ้ำแล้วนะคะ มาไปหมดแล้ว มาเลย
ดีแล้วตอนนี้
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ถ้ำมรกตกันแล้วนะคะ แล้วก็
เรา
เราจะมาดู
แล้วนะคะ
ใช่ค่ะนี่คือ
มากเลยค่ะ
Unseen Thailand ของเรานะคะซึ่งเราจะมาตรงนี้นะคะสุดยอดมากเลยค่ะ เราผ่านดงค้างคาวด้วยนะคะ แล้วก็มีฝูงปลานะคะ
อันนี้ไหนกล้องคะมองไม่เห็นนะคะ
ลอยเทียบข้างเรามาเลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมานะคะ ก็อย่าลืมแวะมากันได้นะคะ มารักษาอนุรักษ์ความสวยงามของไทยแลนด์กันนะคะ
ฝรั่งสวยหล่อมากๆเลยค่ะ
บ๊ายบายดูค่ะดูสภาพเลยค่ะดูค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะลอยตัวออกไปหน้าถ้ำมรกตนะคะ ตอนนี้ดูสภาพค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะปายก็ถึงที่เกาะกระดานแล้วนะคะ ก็เป็นเกาะที่มีทะเลสวย ที่สุดในทะเลตรังเลยนะคะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะปายก็พักทานอาหารที่นี่นะคะ ก็บรรยากาศดีมากๆน้ำทะเลสวยมากค่ะทุกคน ก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของที่นี่ก็คือ จะมีต้นไม้ที่ <laughs> มีต้นไม้ที่แบบยื่นยาวออกไปกลางชายหาดแบบนี้นะคะ ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ใช้ถ่ายรูปกันสวยๆนะคะ บรรยากาศดีมาก คือคลื่นแบบซัดแรงมาก คลื่นตีแรงมากเมื่อกี้กรี๊ดใส่กล้องด้วยได้บรรยากาศสุดๆ คุณคุณคุณโดมคะเป็นไงบ้าง นี่อันนี้คือเพื่อนๆที่มากับกรุ๊ปเดียวกันนะคะ น้องออมสินฮะ
สวัสดีครับ
เย้ น้ำแบบคือแรงมากขึ้นแบบซัดแรงนะคะ
แต่ตอนแบบ
อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะทุกคนที่ เป็นมุมถ่ายรูปอีกรูปเป็นมุมถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะคะ ที่คนถ่ายเยอะมาก ตรงนี้คือสวยสุดแล้ว กรี๊ด รบกวนถ่ายถ่ายที่ไปนั่งชิงช้าให้หน่อยได้ไหม โอเค เนี่ยนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมยอดฮิตเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวรอคิวถ่ายรูปก่อนนะคะ ต้องขอหนึ่งแมทพอ มามันแรงมาก ดูดิ ตายสนุกแหละ นี่ดู โดมบอกกูต้องมาเป็นตากล้อง กรี๊ดกรี๊ดจริงนะคะ ไม่ได้ปลอม ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ ทุกคน
ไปเราแบบ กรีดแรงมากเลย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาเที่ยวทะเลที่นี่นะคะถ่ายรูปเยอะมากนะคะคือแรงมากทุกคน เจีย รับพี่ปายกลับไปด้วย ดูคนถ่ายก็ไม่ไหวแล้ว โอเค
อันนี้
กลับกันเถอะ อันนี้ <laughs> ผู้ร่วมทีมค่ะ ซื้อทัวร์มาจากบริษัทเดียวกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นเรือเพื่อไปต่อกันที่เกาะมุกค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนที่จะถึงเกาะมุกเนี่ยเดี๋ยวจะแวะจุดดำน้ำก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ปายก็มาถึงจุดดำน้ำแรกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูปลานีโม่ข้างล่างกันนะคะ ว่าจะสวยน้ำใสแค่ไหนค่ะทุกคน เย้ นั่นแล้วค่ะ
อันนี้ไปจะไปกับห่วงยางใช่ไหม
ยังไม่เห็นปลาสักตัวเลย ปลาอยู่ไหนก่อน ปลาเยอะมากทุกคน
ที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็จะมาตกอยู่แถบนี้
ขอหน่อย เป็นวิดีโอครับเดิม
ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะดำน้ำกันแล้วนะคะ เราพามายูพายุพายุเกินตื้น พายุเกินตื้นค่ะตอนนี้นะคะตัวเป็นๆ
คนนี้นี่เอง ดูกล้องดูกล้อง เดี๋ยวไปเจอกันที่ อันนี้มันใช่หันหน้ามาหาเราปะวะ โอ้ยโห เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะมุกนะคะทุกคน บ๊ายบาย โอ้ย ทรายนิ่มมากทุกคน เกาะมุก โอ้โห สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงห้องพักของเราแล้วนะครับทุกคน หน้าห้องพักของเราก็เป็นวิวทะเลนะคะ สวยมากๆ พอดกดพอดไม่ได้ด้วยอะไปต่อ โอ้โห สวยมากทุกคน ที่นี่ก็คือเกาะมุกสิวาลัยบีชรีสอร์ทนะคะ เป็นที่พักที่สวยและหรูที่สุดที่เกาะมุกเลยนะคะทุกคน วิวหน้าห้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือจุดเด่นของที่พักที่นี่เลยนะคะ สวยปังมาก โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ก็ตอนนี้ปายก็อยู่ที่ที่พักนะคะ ที่เกาะมุกเนาะ เกาะมุกสิวาลัยรีสอร์ทนะคะทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลาพักผ่อนนะคะ หลังจากที่ดำน้ำมาตลอดทั้งวันคือเหนื่อยมาก ปลานิโมสวยมากทุกคน คือมีปลาหลายชนิดสุดๆอ่ะ อืม คือน้ำใสแบบใสมาก มองเห็นปะการังได้เลยนะคะทุกคน ก็นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่พักเนาะ ก็คือจุดเด่นของที่นี่นะคะ จากเตียงนอนของเรานะคะ ก็สามารถมองเห็นวิวทะเลนะคะ ชายหาดจากหน้าห้องของเราเลย เปิดผ้าม่านออกมาคือแบบเจอเลยนะคะ ก็ก็คือจุดเด่นของที่นี่คือแบบวิวสวยทั้งรอบเกาะ เพราะว่าที่ดินทำเลของที่เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นแบบเป็นหัวปลายแหลมที่ยื่นออกมากลางทะเลเลย ก็ห้องที่แบบอยู่สองด้านก็สามารถมองเห็นวิวทั้งสองฝั่งได้เลยนะคะทุกคน อากาศดีมากๆโหย สุดยอด หาดส่วนตัวที่โรงแรมรีสอร์ทที่หรูที่สุดที่เกาะมุกนะคะทุกคน เลิศมากปังมาก เอตอนนี้นะคะปายก็อยู่ที่ชายหาดหน้าห้องพักนะคะทุกคน โอ้โห สวยมากๆนะคะ เหมือนหาดส่วนตัวเลยค่ะทุกคน ก็แนะนำอยากให้มาที่นี่กันนะคะ เพราะว่าเหมือนหาดส่วนตัวมากๆ เหมาะกับการพักผ่อนนะคะ คนไม่เยอะไม่พลุ่งพล่านนะคะทุกคน เพราะว่าไม่มีผับไม่มีเซเว่นเลย เป็นส่วนตัวสุดๆจ้า หลังจากที่เราขึ้นเรือจากเกาะมุกนะคะ มาที่หาดปากเมงก็ตอนนี้มาถึงที่สนามบินอ่าตรังแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะคะ ก็สำหรับทริป จังหวัดตรังครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าโดยรวมก็คือดีมากนะคะ ทุกคนทะเลสวยมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่สวยมาก ก็ครั้งหน้ารับรองว่ามาซ้ำแน่นอนค่ะทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพวกเรารายการไปดีนะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ บ๊ายบาย